สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานกากๆ part ที่ 6 แล้วนะครับกูเติม 6 ให้อีก 2 ตัวเพื่อเป็น 666 ซาตานนั่นเองนะครับพอ 6 ก็ต้องเช็ดกันนะครับทุยเฮ้ยมาเล่นมุกนี้อีกแล้วโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับนานซะจนไม่มีบันทึกอยู่ในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือแม้แต่ในพงศาวดารของไทยนะครับณประเทศญี่ปุ่นอ้าวเฮียเมื่อกี้พูดของไทยอยู่เลยโอเคครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับชื่อว่าชันชิโร่นะครับวันดีคืนดีนะครับเขาตีแบดกับเพื่อนของเขาอยู่นะครับเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าป๊อปนั่นเองนะครับแล้วเขาก็โชคร้ายนะครับที่ลูกแบดเนี่ยมันขึ้นไปติดอยู่บนภูเขานั่นเองนะครับเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยเฮ้ยทำไงดีวะแล้วก็เกิดความคิดดีๆครับปิ้งอ่ะ I have an idea ฉันมีความคิดดีๆแล้วว่าฉันจะทำยังไงเพื่อจะเอาลูกแบดคืนมาความคิดของฉันก็คือฉันก็จะปีนขึ้นไปบนภูเขาข้างๆที่ชื่อว่าภูเขาลับแลเพื่อขึ้นไปหาจอมยุทธหนวดเฟิร์มที่มีความสามารถที่จะบินได้และขอร้องให้จอมยุทธหนวดเฟิร์มช่วยบินไปภูเขาข้างๆเพื่อที่จะเอาลูกแบดกลับคืนมา Genius ทำไมมึงไม่ปีนขึ้นไปเก็บเองตั้งแต่แรกไอ้ควายแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราต้องไม่ปิดกั้นเสรีภาพทางความคิดของคนนะครับเพราะนี่คือประชาธิปไตยเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยจอมยุทธหนวดเฟิร์มก็ปฏิเสธที่จะบินไปเก็บลูกแบตมาให้นะครับโดยให้คำปฏิเสธว่ามึงมาเก็บเองดิสัตว์ซันชิโร่เมื่อไม่มีทางเลือกก็เลยต้องงัดท่าไม้ตายออกมาถ้าท่านไม่ยอมไปข้าพเจ้าจะคุกเข่าอยู่ตรงนี้จนตาย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
และแล้วซันชิโร่ก็คุกเข่าจนกระทั่ง ตายนั่นเองนะครับนิทานเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าถ้าจะฆ่าตัวตายที่ฝรั่งเขาเรียกว่า suicide นะครับเราไม่ควรจะคุกเข่านะครับเพราะมันจะใช้เวลามากเกินไปการแขวนคอตายจะเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ